สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวเมืองต่ำที่บุรีรัมย์ ไปค่ะกันทุกคนไปดูเลยบรรยากาศรอบๆ เขามาขี่รถผ่าน มาแต่ชุมพร เห็นแต่เป็นเมืองต่ำๆเมืองเล็กๆ ขี่รถผ่านมา สี่ปีสามสี่ปีก็บ่เคยแวะจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้อง พาแวะเบิ่งเข้ามาข้างในแล้วบักใหญ่หนึ่ง ด้านซ้ายด้านขวา แต่ก็แปลกเดะ เมืองเก่าเมืองโบราณเพิ่นเป็นหยังเพิ่นต้องจกสาทั้งสี่ทิศเลย มีสาสี่ทิศ สี่มุม แปลกอยู่เดะล่ะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาแหน่เด้อ สงสัยอยู่คือกัน Ket sirima สงสัยคือกัน ย่างรอบหลายก็ปวดขา ใหญ่ค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเบิ่งเด้อค่ะ อยู่ บุรีรัมย์นี่ค่ะ จะเป็นปราสาทเมืองต่ำ คนก็บ่ค่อยมีปานใดดอก เป็นสถานที่เงียบสงบ ค่าเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็เก็บผู้ละซาวบาท ใหญ่ค่ะ เข้าไป กว้าง ใหญ่แรง กว้างหลาย ใหญ่ เพิ่นก็สิมีสระอยู่สี่มุม สวยค่ะบรรยากาศดี ย่างเบิ่ง บรรยากาศ เอาบรรยากาศภาพสวยสวยมาฝากทุกคน บ่เคยแวะจักเทื่อ นี่ก็ได้แวะเบิ่ง ผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อพี่น้องเด้อ แวะชมแหน่สวยอีหลี กว้างแรงงามสะอาดสะอ้าน น่าชม น่าเบิ่งของเพิ่นอยู่ค่ะ ชมเมืองเก่าเมืองต่ำ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเอา ภาพสวยๆมาฝากกันอีก Ket sirima ไปเที่ยวไสเดี๋ยวสิเอาภาพ เดี๋ยวสิ พยายามถ่ายมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า